คุณผู้ชมครับการเผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มผู้ป่วยกับบุคลากรทางการแพทย์นั้นเริ่มต้นจากปัญหาที่เกิดมาจากมาตราที่ สี่สิบเอ็ด ของพระราชบัญญัติประกันสุขภาพจริงๆมีผลบังคับใช้มาตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด แล้วนะครับจนมาถึงร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการสาธารณสุขที่ก็กำลังรอการพิจารณาในรัฐสภาก็ยิ่งทำให้ทั้งสองกลุ่มนั้นเกิดการเผชิญหน้ากันรุนแรงมากขึ้นมีทั้งการฟ้องร้องและก็นำไปสู่เรื่องราวมากมาย
ก็เป็นข่าวเป็นประจำนะคะ แล้วก็มีข้อมูลจากแพทยสภาด้วยค่ะ บอกว่าในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้นะคะ มีการร้องเรียนเกี่ยวกับการรักษาที่ไม่ได้มาตรฐานเกือบ สองพัน รายค่ะ ซึ่งคุณอานนท์ศรีเปลี่ยนจันทร์ทีมแตกประเด็นของเรานะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ไปพูดคุยกับผู้เสียหายคนหนึ่ง ที่เขาตัดสินใจที่จะฟ้องทางแพ่ง โดยเขาระบุนะคะว่าทางโรงพยาบาลนี้ออกใบรับรองที่เป็นเท็จเกี่ยวกับการตายของแม่ของเขาค่ะ
การไปร้องเรียนหรือการเรียกร้องอะไรต่างๆของผู้เสียหายไม่ได้รับความเห็นใจหรือ ดำเนินการไปทางที่ถูกต้อง แพทยสภาเองหรือโรงประกอบโรคศิลป์เองจนป่านนี้ ร้องเรียนมาเกือบสองปีแล้วยังไม่มีผลคืบหน้าอะไรเลย
นี่คือเสียงสะท้อนจากลูกชายของนางไขดำรงกิจถาวรที่พยายามทวงถามถึงสาเหตุการเสียชีวิตของแม่จากแพทย์ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งจังหวัดนครปฐม นายไพรัตน์ดำรงกิจถาวรอายุ สี่สิบสอง ปีลูกชายคนโตของนางไขตัดสินใจเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับโรงพยาบาลและแพทย์ผู้รักษา ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมหลังใช้เวลากว่าสองปีรวบรวมหลักฐาน ใบรับรองแพทย์ฉบับนี้คือหลักฐานที่นายไพรัตน์ใช้แจ้งความดำเนินคดีในข้อหาออกใบรับรองแพทย์อันเป็นเท็จเกี่ยวกับการตายของแม่ แพทย์วินิจฉัยว่านางไขมีสภาวะแทรกซ้อนหลอดเลือดอุดตันในสมองสมองบวมและเสียชีวิตในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับคำให้การของแพทย์ที่นายไพรัตน์ได้ฟ้องร้องต่อศาลแพ่งเป็นคดีผู้บริโภคก่อนหน้านี้กลับระบุว่าการเกิดเส้นเลือดในสมองแข็งตีบของผู้ตายไม่ได้เป็นสภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัดซึ่งขัดแย้งกัน ส่วนเอกสารทั้งสองฉบับนี้คือสำเนาใบเวชระเบียนของนางไขที่โรงพยาบาลออกให้กับญาติหลังเธอเสียชีวิต และอีกฉบับหนึ่งโรงพยาบาลส่งให้กับสาธารณสุขจังหวัด ทั้งที่มีต้นฉบับเดียวกันแต่ใบเวชระเบียนทั้งสองฉบับกลับมีความแตกต่างกันหลายจุดทำให้พวกเขาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
คือในนี้เนี่ยในในตอนปีสองเนี่ยนะครับ มีการลงบันทึกในในโรงพยาบาลว่าค่าความดันเนี่ยอยู่ที่ร้อยกว่าหกสิบ ร้อยร้อยเจ็ดสิบครับเท่าทีร้อยเจ็ดสิบนะครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
แต่ในตารางกราฟตรงนี้เนี่ยลงลงว่า ในปีสองนะครับ
ร้อยกว่าหกสิบ
ร้อยกว่าหกสิบซึ่งไม่ตรงกัน
สองปีที่ครอบครัวดำรงกิจถาวรมีคำถามว่าแม่เสียชีวิตจากสาเหตุอะไรกันแน่ พวกเขาจึงรวบรวมข้อมูลเข้าร้องเรียนกระทรวงสาธารณสุขและแพทยสภาให้ตรวจสอบโรงพยาบาลที่แม่เข้ารับการรักษาแต่ถึงวันนี้ครอบครัวดำรงกิจถาวรยังไม่ได้รับคำตอบว่าความจริงแล้วแม่ของเขาเสียชีวิตเพราะอะไรกันแน่ อภิชนเพชรนุ่นถ่ายภาพอานนท์ศรีเปลี่ยนจันทร์รายงาน
และนี่แหละค่ะสำหรับข้อมูลของผู้ป่วยที่ถูกปิดบังหรือว่าไม่ครบถ้วนอยู่ในเวชระเบียนนี้นะคะทางด้านเครือข่ายของผู้ที่ได้รับความเสียหายทางการแพทย์ก็มองว่าสิ่งนี้เป็นการปิดบังความผิดพลาดในการรักษาค่ะแล้วก็นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุที่จะต้องผลักดันให้พรบคุ้มครองผู้ได้รับการเสียหายจากการรับบริการทางการสาธารณสุขนี้เข้าสู่สภาให้ได้นะคะแต่ทางด้านแพทย์กลับเห็นว่าพรบที่ว่านี้ล่ะค่ะจะยิ่งทำให้เป็นการสร้างความเสียหายแล้วก็จะทำให้ระบบการสาธารณสุขนี้ถึงกับล่มสลายและจำนวนผู้ที่อยากจะเรียนหมอก็จะยิ่งน้อยลงไปอีกนะคะ
ไข้ต่อสู้กับหมอเนี่ยเป็นเรื่องยากอยู่แล้ว เวลาเราสู้กับเขาเนี่ยหนทางชนะแทบไม่มี พอเราไปฟ้องศาลเราเองเขาก็ตั้งทีมสู้กับเราอย่างที่เห็น มักจะสู้เราเรื่องอายุความ ซึ่งเป็นจุดอ่อนของคนไข้ มันเป็นเรื่องยากค่ะ ในการที่จะหาความเป็นธรรมหลายปี ทุกคดีเป็นอย่างนี้หมด เวชระเบียนเราถูกแก้ไขเหมือนกันหมด
อาจจะมีแต่น้อยมาก เพราะว่า ปลอมแปลงเอกสารน่ะ โทษสูงกันนะ แต่ถ้าพรบฉบับนี้ออกมาผมใช้คำว่าการสาธารณสุขระบบสาธารณสุขไทยล่มสลายอาจารย์แพทย์จะไม่มี คนเรียนหมอจะเป็นคนที่ ภูมิปัญญาอาจจะต่ำสักหน่อยหนึ่งเพราะคนภูมิปัญญาสูงๆไม่เรียน
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมความสมานฉันท์ในระบบบริการสาธารณสุขที่มาจากทุกวิชา สาขาอาชีพในระบบสาธารณสุขและก็ตัวแทนภาคประชาชนขึ้นมา หกสิบสาม คนเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้แล้วนะคะรวมทั้งการทำประชาพิจารณ์ในกลุ่มผู้ให้บริการ เก้า กลุ่มด้วยกันค่ะและสำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะก็คือในวันนี้ค่ะกลุ่มแพทย์ที่คัดค้านกฎหมายฉบับนี้นะคะก็ได้ไปยื่นร่างพรบคุ้มครองผู้ได้รับผลกระทบจากระบบบริการสาธารณสุขเพื่อที่จะให้พิจารณาควบคู่กันไปนะคะและการยื่นนี้นะคะได้ไปยื่นต่อรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อหวังที่จะให้พิจารณาประกบคู่ไปกับพรบฉบับแรกที่ทางครบนั้นได้ทำการรับรองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
ขอบคุณครับคุณปา